ເຮັດຫຍັງບ່າວແຂກ? ເຮັດຫຍັງ?
ເກືອເຂົ້ານ້ອງໝາ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັບບ່າວແຂກອີກແລ້ວຕອນສວຍໆນີ້ນະ. ເກືອເຂົ້າໝາ ໄອ້ປີໂປ້ຫິວເຂົ້າອອກມາແຕ່ບ້ານແຫຼະ. ກິນອີ່ມຢູ່ບໍ່ນີ້? ບໍ່ອີ່ມ ໃຫ້ມາຈັກເອົາເຂົ້າອີກໃໝ່ເດີ. ໝານ້ອງຕີນະງາມໆ ດຳ ດວງສີດຳ ງາມກວ່ານີ້.
ດຳເບິດເລີຍບໍ?
ເຂົາເອົາມາຄົນຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ນະ ຕອນທ່ຽງຊິອາບນ້ຳໃຫ້ ຈະວ່າມັດຫຼາຍໄປຈ້ະ
<laughs>
ຫຼືວ່າຕອນນີ້ກໍອາບໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ໄດ້ແລ້ວ.
ມັນຊິບໍ່ໜາວບໍ່? ຜັດໄທ ກິນ. ພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວແຂກຊິອາບນ້ຳໃຫ້ໝາກ່ອນເດີສະເດີ. ມັນໜາວນີ້ ມັນບໍ່ໜາວດອກ. ປິດກ່ອນເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
โอ้ ไม่ต้องดิ้น หนาวเหรอ ไม่หนาวหรอก แดดออกแล้ว เดี๋ยวหมัดให้จะไม่มี ทำความสะอาดให้ ไปทำเลอะหมดเลย สกปรก โอ้ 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 ทำไม อาบน้ำก่อน
ໜາວ.
ทำความสะอาดให้ก่อน ไปเลอะบนที่คอกหมูน่ะ โคลนหมูน่ะ เดี๋ยวอาบให้ เช็ดตัวให้ ไม่อยากทำเหรอ ไปละ ไหนผ้าล่ะ จะมาเช็ดให้ ไอ้ปีโป้ยังหนาวเหรอ ເບິ່ງເຊັດໂຕໃຫ້ກ່ອນ ຢູ່ດີໆ. ອາບນ້ຳໃຫ້ໝາແລ້ວ ບ່າວແຂກຊິໄປນາບ່າວນີໂນນເດີ ໄປເບິ່ງເພິ່ນ ເພິ່ນໃຫ້ໄປຫາວ່າເພິ່ນມີເລື່ອງຫຍັງເນາະ. ໜາວເຫລອ? ແດດອອກມັນຈະໜາວອີກ. ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໝາຕີເດີ ຢູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງນ້ອງຕີ? ສະບາຍດີຄຸນຄູ ໄວໆ ສະບາຍດີ.
อุ้ย น้องตีสบายดี งามเด้อนี่ มื้อนี้วันจันทร์บ่ได้เมือโฮงเฮียนบ่?
เทิงอัน
ฮะ?
เฮียนได้แล้ว
เฮียนได้แล้ว
ได้แล้ว
โตเข้าห้องหยัง? อ่ะ ดึงเบิ่งดู ดึงแฮงๆ มันจั่งสิไป โห โห สิดึงไปไสนั่นน่ะ เต้นยางเบิ่งดูหะ เต้นยางได้บ่ติ? เต้นยางเบิ่งดู เต้น เต้น เต้นเบิ่งดู เต้นเป็นบ่? โห โห เก่งเว้ย เก่งมากเลย ออกกำลังกายบ่ติ? เอ้ย ฮะ? มันหลุดบ่นั่นน่ะ ติ ได้หมาน้อยมาบ่? สีหยังหมาน่ะ?
สีดำ
งามบ่?
งาม
เอาบ่ ลุงแขกสิเอาให้ตัวหนึ่ง มา ฮะ? เอาสองบ่? เอาซ้ำนะ
เอาแค่กัน
ทางลุงแขกมีได้อยู่นะ น้องปีโป้ หมาปีโป้ สีก้านใหญ่เติบเลย เดี๋ยวออกไปนะ สิไปสาหัวให้มันนี่ สิไปไสนะ ไปนำแม่ใหญ่บ่ แม่ใหญ่เพิ่นบ่ เอ้า ไปแล้ว
เอาตัวดำมา
พุ้น น้องตีมาแล้ว เพิ่นเมือเฮือน เมือเอาน้องหมามาเล่น เอามาพี้ มาเบิ่งดูหมาน่ะ งามบ่ น้องหมาน่ะ เอามาแต่บ้านใด อุ้ย สีงามแท้ หมาน่ะ ขอซะเด้อ ให้น้องอันคูณทวีให้บ่ เปลี่ยนกันบ่กับทางคูณทวี ขนหลายงามอีหลีนี่ เป็นตาแพงจังเลย อาบน้ำให้มันละติ
ยังเด้อ
ยังบ่ น้องเมยลี่ หมาไผนี่น่ะ หมาน้องตีบ่ เป็นตาแพงเด้อ น้องตี อุ้มหมา
นี่ได้
งามพันธุ์นี่นะ ขนมันหนาดีเนาะ
เออ
เมลี่ก็อยากได้บ่เมลี่ เมลี่สิมาหาหมาน้อยแล้วนี่
นั่นก็เฮ็ดจังได๋ก็มันง่ายนั่นแหละ
เออ ผู้ใดคือย่างได้นี่ น้องไผนี่นะ
น้องตี
เออ น้องตี
มึงเด้อ ลองมึงเด้อติ กูสิมาถ่าย
ไอคิวก็อยากได้หมาน้อยแล้วบาดนี้ น้องคุณทวีกัน อันนี้เพิ่นเฮ็ดกับน้องเพิ่นเนาะ น้องย้านบ่ติ เอา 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 มาไล่น้อง ได้แม่นลี่ย้านหมา เออ ย้านฮอดหมาอ้ายบาดนี้ เอา ไปสิเอาหมาไล่น้องบาดนี้
พอดีบ่มีผู้ใดไปไล่เอาให้เด้
ได้บ่
เอา เอา เอาหมามาใส่น้องบาดนี้
ตอนแรกเขาก็บอกว่า
เข้าไปในเฮือน ให้หมาถ่ายบ่ ถ่ายแต่หมานะ ตัวก็ไปนั่งเลยก็เฮ็ดหน้าขาไปแนงอยู่หั่นติ
บ่ ทำหนึ่งเดียว
หมาน่ะชื่อแนวใดก็ติ ชื่อแนวใดหมาน่ะ
หมา
ฮะ ชื่อแนวใด
หมาดำ
หมาดำ ใช่ว่าชื่อว่าหมาตูนว่าหั่นน่ะ
ชื่อว่าไอ้กระท่อม
เอานะ ไอ้กระท่อมบ่นี่นะ
เจ้าผู้ใจกระท่อม
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ลาว่าไอ้กระท่อม นี่ จ้ำตัวนี้
น้องแก๊ป น้องแก๊ป นี่ เอา เอา เอาในนี้
อุ้ย คิ้วกับเบิ่งเนี่ย ยุง ยุงอยากกินหมา
จ้ำและ ให้จ้ำเลยบ่
แบบนี้
คันนี้น่ะปิดบ่
หือ จ้ำนั่นนี่มันจังได้ ติ ให้คุณทวีสะบ่มานี่ ให้บ่ บ่ มีตัวเดียวเหรอ ให้ลุงแขกด้วยนะ
ว้า ใช่ มาตี
มาตี เอามาจากไหน
หนองบัว
หนองบัว หมาทำไมอยู่ในหนองบัวล่ะ ไหนบอกว่าจะพาลุงแขกไปดูรถ ไปดูรถหน่อยสิ
เอาน้ำลายลูกนะ
มีรถจริงเหรอ เอ้า
น้ำลาย
น้ำลายบอกนี่นะ ไปเบิ่งรถตีกันเด้อ โอ้ รถตีมีสองคันเลย ดูดิ เอามาจากไหน ซื้อมาเหรอ ปั่นคุณทวีหน่อยสิ ปั่นไหม ปั่นหน่อยสิครับ ปั่นหน่อยครับ อ้าว
มาจิตกรถ มาจิตกเตียง มาจิตกเตียง
ฮะ
มาจิตกเตียง ตี มาจิตกเตียง มาอุ้มมาได้ไหม ซื้อมานะไรนะ
ซื้อมายังไงน่ะ
ซื้อมาหน่อย
น่ารักมากเลย
ชื่อก็ชื่อมาหน่อย
โอ้ มาจากหอมแก้มหน่อยปะจ๊ะ มานี่ตัวแม่หรือตัวผู้นี่นะ ฮะ
ผู้ชายจ้ะ เออ
ผู้ชายหรือผู้หญิงนี่นะ
ผู้ชายว่าไหม
ผู้ชายเหรอ
ว่าแม่น มา
เออ
มาได้เป็นนะนี่
เออ แน่นอนบอก
เออ เออ
นี่ นี่ ดูดิ มันมีมัดเหรอจ้านี่นะ ขนหนาจังเลย อ้าว อยากนอนแล้วไอ้คิวน่ะ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ อุ้ย เสือกผูกคอมาบ่นี่นะ เออ สิพาหมาไปเที่ยวเหรอ สิพาน้องหมาไปเที่ยว
ดูด เอา
มันกินนมอยู่ติ
บ่
กินหัวอาหารบ่
บ่ ดูบ่กิน มันกินบ่ได้
มันกินบ่ได้ มันเป็นหยัง มันบ่มีแข้วบ่
มี เออ แน่
หมาเข้าพื้นเตียงแล้วบัดนี้งอกแล้ว
ทิ้งนี่
อ้าว ทำไม อยากผูกคอมันนี่ ใส่บ่วง เราต้องมีปอกใส่ไหมหำ
นี่
เฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวมันรัดคอมันตายเลย
บ่ตาย
อุ้ย อุ้ย บ่ตายบ่
บ่ตายแดก
เออ พามากลับบ้านแล้ว หาน้ำหาผู้สิไปโรงเรียนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดหยังอยู่ซวยแล้วบ่ไปโรงเรียนบ้า อยากมาสู้ตัวไปโรงเรียนเลยตะกี้เนี่ยคือว่าไปอันภาคครูเลยว่าสิไปโรงเรียนน้ำกันอนุบาลนะเดี๋ยวนี้ขึ้นฮอดป.3บ่ไปสู้ เฮ็ดหยังเดียวนี่นะ
ขึ้นฮอดปอชามแล้วกูกระท้องริมแน่นี่ท้องกูนี่กูสิไปได้บ่นี่กูละอายเขา
ท้องกับท้องกูว่าการเฮียนมันบ่เกี่ยวกันกับท้องนะ
ฉันบ่คุ้มไปแล้ว
ท้องกับไผไปโรงเรียนละมันทางบอก
บริมานทางแหละมานกับพัวนี่แหละนี่
กูว่า เออ แม่นี่ดีบ่จะมานกับมันบ่ อ้าว
บ่มานไหนมึงปั้มกูเออมึงมา
บ่เฮ้ยย่างบ่ได้ก็ปิดซกเฮียนจังอัน
กูก็ได้ลูกก้อนแต่ว่า
ได้ก็สิเป็นหยัง
เนาะ
เดี๋ยวคันว่ามึงออกลูกมาแล้วมึงสิไปเมียนใส่สักมึงบ่ฮะอันนั้นนะมึงยันคนเห็นก็คือเก่าแล้ว
จะมาให้กูมือนี่ กูก็จะให้พ่อมันเอาไปกูไปหาผัวใหม่
เออ เจ้าสิเอาอยู่บ่ ชื่อแนวไหน
เด็ก
เอาคือบ่อยากรับผิดชอบว่าเฮ็ดลามาน่ะคือบ่อยากรับผิดชอบ
บ่รับไม่ได้นี่ดึง
ยันว่าอันยันว่าข่อยอัน เป็นกิ๊กกับลาบ่ได้เป็นกิ๊กอันนี้นะหมู่เขาเฮียนซิเซอร์ เจ้าแพงละมากแล้วก็เว้าโลด มากอยู่บ่ เอา
วันนี้
มึงบ่เสียใจบ่เขาเห็นมึงมาแต่มึงเขาบ่ยอมรับมึงนี่นะ
บ่ยอมรับกูก็สิปั้มเอาไปน้ำเข้า
หมู่ข่อยสงสารหมู่เด้พี่น้อง เฮ็ดแนวใดบาดนี่นั่นลูกก็เต็มท้องเลยมึงคือไปเสียท่าเขาไว้แท้
กูก็บ่จักเฮ้ยเนี่ยมันม่วน
โอ้ยมักม่วน คุณอีปึกลงเข่าออกโรงเรียนนี่ย้อนความหักบังตาว่าผู้บ่าวเพิ่นว่า
อาเลียนแหละเฮ้ย
เฮ็ดเขาท้องแล้วบ่ยอมรับ บ่ได้เด้อ
มีแต่สิปั้มเอาเป็นบ่เฮ้ย
พ่อแม่เขาอยู่เฮือนอยู่สายบ้านไหน
บ้านโนนเฮ้ย
บ้านโนนตัวบ่ไปหาพ่อหาแม่เขาบอกอีกสิพาไป
ไปกับผู้ละเป็นสิไป กูยังเอิ้นมาอยู่นี่เพราะว่ามันบ่ยอมรับกูสิปั้มเอาคือบ้านนั่นแหละ
กูเห็นใจมึงจะเสียกูจะหายแทนมึงเด้
เมธเดี๋ยวมันในท้อง
กูก็อยากมีแฮงคือมึงเด้
กู
จักเดือนแล้วนี่นะ
ไม่8 เดือนเลยภูมึงก็ภู
อุ้ยเดือนคลองแล้วพี่น้องอันนี้นะ สิเฮ็ดแนวใดบาดนี้นะเว้าอีหลีได้
ไม่ กูกะนี่เด้นี่บ่รับผิดชอบก็ดึงหูไว้แล้วนี่นี่นี่ไปบอกมาปั้มกู
เขาปั้มมึงบ่ หรือมึงปั้มเขากันแน่
จะเขาปั้มกูให้ ห้องกูอยู่ป่าอยู่ดง เพื่อกูสิฮอดบ้าน มาลัดปั้มกูอยู่ทางน่ะ
เนี่ยนะบ่ มันปั้มน่ะก็ดีเฮ้ย ก็เดี๋ยวมึงปั้มเขา
บ่
เออ เลยเฮ็ดแนวใดบ่ไปโรงเรียนอีหลีนี่
บ่ไป ละอายเข้าในท้องกูนี่
กูสิบอกครูแน่ได้ดีแต่บัดนี้นะเฮ้ย
จะบอกมันท้องหันบ่มา
บ่เว้านั่นน่ะซะ จะเสียกลางปีเอาซะ เพิ่นว่าอันนั้นก็ว่าเพิ่นอยากออกอย่างเดียว กูสิรักษาหน้ามึงไว้ซะก่อน
เขาบ่จักว่าท้องเนาะ
เออ แต่พื้นอยู่กำยังก็มีเหรอบ่
มีเลย
ได้ 8 เดือน 9 เดือนนะ
กูก็ดี
ไปผากท้องอยู่
ป้ามันแล้วกูก็ดีนี่แค่มันนี่
ไปผากท้องอยู่บ่
บ่ ละอายเขาของกู
เดี๋ยวนี้นะเขาว่าคันท้องให้ไปผากท้องในหมอเพิ่นจึงสิรับประกันได้นะ
ย่ามัน กูท้องผู้เดียวกูละอายเขา
บ่ เฮ้ย คันมึงอยากได้ลูกเลย ถ้ามึงสิออกเลย มึงหากู คันมึงบ่กลับหาหมอนะ กูก็เป็นหมอได้อยู่
กูสิโทรเอามึงเฮ้ย จะไหมกูมื้อนี้ เขาก็มาลักไล่อยู่ป่าพี่แหละ เขาจะมาเห็น
ลักคลอดอยู่กลางป่าเนาะ
เออ นะ กูก็มาปวดท้องเฮ้ย ก็จะเงี้ยจะขี้แต่มันลูกออกบ่
มึงเจ็บท้องเลยลูกมันจะ
จักแล้วเฮ้ย จะคือจะขี้เลย
ขี้อยากออกเลยบ่
เออ
อันนั้นแล้ว เขาว่าคนอยากได้ลูก
แม่น
ฉะนั้นนั่นหิบผ้ามือเฮือนไป สิมานั่งเล่นเอาเซาะอยู่นี่นี่ ไปไปไป พี่น้องมาเบิ่งนำกันตอนเพิ่นสิออกลูกเด้อ สิทำการคลอดแล้ว พยาบาลก็มาแล้วบัดนี้นะ เพิ่นเจ็บแฮงแล้ว บ่ได้สิซักยาเร่งคลอดให้เพิ่นเลยเด้อบัดนี้นะพี่น้อง พยาบาลสิซักยาเร่งคลอด ไปเบิ่งสิซักเข้าหม่องใดบัดนี้นะ อันผัวน่ะออกไปอยู่ข้างนอกก่อน มีแต่คุณหมอกับอันเมียเธออยู่ที่นี่ ออกไปถ่ายข้างนอกเด้อ อันนี้คือหมอตำแยเด้อ โอ้ย เจ็บแฮงแล้วบ่
เจ็บแฮงเลยเฮ้ย
คนหลายเลยว่ะ
มันก็จะอากาศบ่ กูก็ละอายแต่ว่า
คนคือหลายแท้
โอ้ย คนหลายเฮ้ย อาจารย์บอกว่า
ยังคือเป็นอย่างนี้บัดนี้ แม่ม่านคือเด้งแท้
อ้าย มันเจ็บเฮ้ย
โอ้ย คนน้อยน่ะเริ่มเอาหัวออกมาแล้วนี่ เฮ้ย คันอันตามจริงนะ มันต้องนั่นนี่ใหญ่ ต้องอันเนี้ยให้เบิ่งคักๆ อ้าว ตีออก
เอา
เออ มันมาสิโจกระบาดนี้เนี่ย เป็นอะไร
เออ เอา
นี่บอก
เออ
เออ เริ่มสิออกมาแล้วเด้อนี่ ค่อยออกมาจักเซนแล้วนี่นะ ใกล้แล้ว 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 โอ๊ย ออกมาแล้ว คุณพยาบาลฮับเอาเลยเนาะ ลูกเธอน่ะบ่ไห้ซ้ำ เสียใจนำเด้อ เสียชีวิตแล้ว
เอ้ย ตายแล้ว เอ้ย
สลบแล้วบ่แม่นะ
เอ้ย สลบเลย
เป็นแนวใดบาดนี้นะ ที่จะเป่าน้ำแล้วบาดนี้นะ บอกเป็นแนวใด ผู้เมื่ออยู่ พี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาเป่าเอาเด้อบาดนี้นะ เป่าเอาบาดนี้ ลุกขึ้นมาบอกว่าเธอจะได้ดีบาดนี้นะ ไอ้งอบอก
ไม่ดอก
สิบอกพ่อมันนั่นดีบาดนี้นะ
สิว่า
อุ้มท้องมาตั้ง 8-9 เดือนเนาะ บ่แม่นมึงซ้ำเศร้าบ่จังว่าลูกเสียชีวิตนี่นะ
มันก็คู่มื้อนั่นแหละ เฮ้ย พ่อมัน
นั่นแล้ว มันผิดกฎตัวนี้แล้ว เขาว่าคันท้องแก่แล้วบ่ได้ให้อันมีการแนวนั้นได
นั่นน่ะบ่
บ่ฮู้บ่
บ่
มีแต่อยากม่วนนะ
อยากม่วน ใช่ กูสิมานข้างเฮียนบ่
คุณหมอเสียใจนำเด้อ ลูกเจ้าน่ะเสียชีวิตแล้ว พี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวสมเนสมควรเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกแน่เด้อ ขอขอบใจ
ขอขอบใจ